จะเอายังไงดีกับชีวิต เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในใจ กับบางช่วงที่ชีวิตดูเหมือนไร้จุดหมาย ชีวิตต้องการอะไร ชีวิตต้องเป็นไปแบบไหนถึงจะดี ชีวิตต้องเริ่มจากตรงไหนถึงไปต่อได้ คำถามที่ต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง ตัวเราเองเป็นทั้งคนตั้งคำถาม และต้องหาคำตอบเอง ชะตาชีวิตล้วนอยู่ในกำมือของเราเอง จะเริ่มที่จุดไหนดี คงต้องเริ่มที่ความสบายใจก่อน ชีวิตมีหลายแง่มุม ลองเลือกมองมุมที่มีความสุขดูก่อน ลองมองหาสิ่งที่ชอบ เลือกทำในสิ่งที่สบายใจ ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตดูบ้าง บางทีชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมาก แค่ต้องการความสงบใจบ้างก็เท่านั้นเอง กิจกรรมในชีวิตมีมากมาย แต่ต้องเลือกทำในสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต เพราะเวลาในชีวิตมีจำกัด จะทำทุกสิ่งในชีวิตพร้อมกันคงเป็นไปไม่ได้ อะไรดีต่อใจ อะไรดีต่อคนที่เรารักและรักเรา อะไรที่ดีต่อทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา จงให้เวลาและเลือกทำสิ่งนั้นก่อนเลย